สวัสดีค่ะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเซตนะคะ ในชั้นม .สี่ นะคะ โดยในโจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะใช้แผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ เข้ามาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้กันนะคะะมาดูโจทย์กันเลยนะคะ เขาบอกว่าในการสอบแข่งขันชิงทุนการศึกษาของนักเรียนชั้นม .สี่ นะคะจำนวน หนึ่งร้อย คนนะคะ ซึ่งทุกคนต้องสอบ สอง วิชา ก็ได้แก่วิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ผู้ที่จะได้รับทุนจะต้องสอบผ่านทั้ง สอง วิชา แต่ผลปรากฏมาว่ามีนักเรียนสอบตกวิชาภาษาไทยเนี่ย ห้าสิบ คนนะคะ แล้วก็ตอบสอบตกวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย สี่สิบสอง คน และสอบตกทั้ง สอง วิชานะคะ ยี่สิบ คน อยากทราบว่ามีนักเรียนที่จะได้รับทุนการศึกษาเนี่ยกี่คนนะคะ โดยโจทย์ข้อนี้เนาะ ค่อยๆมาวิเคราะห์นะคะ ค่อยๆมาวิเคราะห์ เราจะใช้แผนภาพเวนอ่ะ นักเรียนเขียนก่อนก็ได้ว่าจำนวนนักเรียนร้อยคนเนี่ยคืออะไรอ่ะ คือ universe ใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อย คนเนาะ หนึ่งร้อย คน แล้วก็บอกว่า มีสองวิชาที่ต้องสอบก็คือวิชาภาษาไทยกับวิชาคณิตศาสตร์ เอ่อ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ วิชาภาษาไทยกับวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ แต่ เขาผลผลปรากฏมาว่า ผลปรากฏมาว่า ผลปรากฏมาว่าหลังจากที่เขาสอบแล้ว มีผู้สอบภาษาไทยตกเนี่ยจำนวน ห้าสิบ คนนะคะ แล้วก็สอบตกคณิตศาสตร์ สี่สิบสอง คนนะคะ แล้วก็สอบตกทั้งสองวิชาเนี่ย ยี่สิบ คน อ่ะ ถ้าใช้แผนภาพเวนออยเลอร์เนาะ อ่ะ จะต้องมีสองวงใช่ไหมคะ เห็นไหม อ่ะ จะต้องมีสองวงเนาะ ปึ๊บ เพราะว่าสอบสองวิชาใช่ไหมคะ ฉะนั้นอาจจะไม่สวยนะ วงแรกคุณครูให้เป็นสอบ ตกไทยเนาะ สอบตกไทย วงที่สอง สี ฟ้าละกันนะ จะเป็นสอบตกเลขใช่ไหมคะ สอบตกคณิตศาสตร์ใช่ไหม อ่า ในโจทย์บอกว่าตกเลขกี่คนนะเมื่อกี้ อ่ะ ใน ในโจทย์บอกว่าตกเลข สี่สิบสอง คนใช่ไหมคะ ตกไทย ห้าสิบ คน แต่ตกทั้งสองวิชามี ยี่สิบ คน แสดงว่าส่วนที่ซ้ำกันตรงนี้คือ ยี่สิบ เมื่อกี้ตก ตกไทยเท่าไหร่นะ ตกไทย ห้าสิบ ห้าสิบ คนใช่ไหมคะ ตกเลขมีเท่าไหร่นะ คณิตศาสตร์ ตกเลขมี สี่สิบสอง อ่ะ สี่สิบสอง คน ถามหาคนรับทุนใช่ไหมคะ คนรับทุน ว่ามีกี่คน ถามหาคนรับทุนว่ามีกี่คน อ่ะ ดูนะ ตก เอ่อ ตกไทย ห้าสิบ ตกเลข สี่สิบสอง คุณครูลืมตกทั้งสอง ตกทั้งสองมี ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือตกอะไรนะ ตกทั้ง สองวิชา ใช่ไหมคะ อันนี้คือตกทั้งสองวิชา ฉะนั้นเราจะเหลือสอบตกไทยเท่าไหร่เอ่ย ตรงเนี้ยทั้งวงเนี้ยคือตกไทยใช่ไหมคะ วงแดงของครูตรงเนี้ยคือตก ตกภาษาไทยใช่ไหมคะ ตอนนี้มีไปแล้ว ยี่สิบ แสดงว่าตกไทยมี ห้าสิบ คน ตรงนี้ก็จะเหลือเท่ากับ ห้าสิบ ลบกับ ยี่สิบ คือส่วนซ้ำมีค่าเท่ากับ สามสิบ คน ใช่ไหมคะ อ่ะ สามสิบ คนนะ ถัดไปนักเรียนเห็นวงสีเขียวใช่ไหมคะ วงสีเขียววงนี้คือตกอะไรนะ ตกคณิตศาสตร์หรือตกเลขใช่ไหมคะ เขาบอกว่าตกเลขเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบสอง คน แต่มีตรงนี้ไปแล้ว ยี่สิบ คน แสดงว่าตรงนี้จะต้องเท่ากับ สี่สิบสอง ลบด้วย ยี่สิบ ลบออกมาก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง คน ตอนนี้เรารู้คนสอบตกหมดหรือยัง รู้หมดแล้ว รู้ รู้จากไหนคะ อ่า สอบเอา ตัวเลขทั้งหมดนี้เอา สามสิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบสอง อันนี้คือคนที่สอบตกใช่ไหมคะ คนที่สอบตก แสดงว่าคนที่สอบตก อ่ะ คนที่สอบ ตก ก็คือ สามสิบ คือตกไทย ตกทั้งสองวิชาแล้วก็ตกเลขอย่างเดียวใช่ไหมคะ ได้เท่ากับ สามสิบ บวก ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ บวกอีก ยี่สิบสอง เป็น เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ เจ็ดสิบสอง คน เจ็ดสิบสอง คนที่ตกแต่คนข้างนอกก็คือ Universe มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เราต้องเอา เจ็ดสิบสอง คนที่ตกไปลบออกจาก Universe นะคะ ก็เท่ากับ อันนี้คือคนที่ผ่านถูกต้องไหมอ่ะ คนที่ผ่าน ใช้คนที่ผ่านก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ เจ็ดสิบสอง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด คน แสดงว่าคนที่จะได้รับทุนมีเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด คนค่ะ